เข้างานเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ก็ขึ้นการแสดงเช็คเรตติ้งไงคะยู
เช็คเรตติ้ง
มันเลยต้องรอสักนิดนึงเพราะเราจะเช็คเรตติ้งนะคะว่าตอนนี้มีคน
คนใจมากน้อยแค่ไหน
อุ่นหนาฝาคั่งแค่ไหนนะคะที่มาชมการแสดงของน้องๆใช่ไหมคะพี่ออม
ใช่เลยค่ะ
อ้าวเรา